สวัสดีครับผมที่นี่วัดป่าดงหนองตาลนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆครับที่วัดป่าดงหนองตาลนะครับ แหล่งอารยธรรม อีกที่หนึ่งนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดอุดรธานีนะครับผม วันนี้มีโอกาสได้พามา ดูสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับ ที่บริเวณจังหวัดอุดรธานีนะครับ ร่มรื่นมากนะครับผม นี่นะครับ สถานที่ ว่ากันว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง น่าติดตามมากครับผมน่าติดตามมาก เก็บภาพบรรยากาศนะครับ บริเวณภายในวัดป่าดงหนองตาลนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับผม เข้าไปดูข้างในนะครับ ค่อนข้างกว้างขวางนะครับร่มรื่นมากสถานที่กว้างขวางมากครับผม กำลังเริ่ม ปฏิปต่อหรือว่ากำลังก่อสร้างเพื่อเข้าสู่ยุคความเจริญ นะครับ นี่ก็วิหาร หลวงปู่ดงหนองตาลนะครับ วิหารหลวงปู่ดงหนองตาลเดิมเป็นศาล เก่าแก่ในพื้นที่นะครับ ในพื้นที่ ที่ชาวบ้านสักการะบูชากราบไหว้นะครับ ก่อนที่จะสร้างอุโบสถ นะครับ ก่อนที่จะสร้างอุโบสถขึ้น และสถานที่สักการะต่างๆ ในวัดพระพุทธรูปนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้กราบไหว้บูชานะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นศิลาแรงนะครับ เป็นศิลาแรง นะครับ พาไปดูข้างในครับผม
มากันเลยนะ
ลั่นฆ้องชัยนะครับ ใช้เป็นลักษณะศิลาแรง เป็นอุโบสถนะครับ เป็นอุโบสถ เป็นอุโบสถนะครับ ลักษณะการทำเป็นศิลาแรงนะครับ โอ้ดูฆ้องใหญ่ดูฆ้องใหญ่ครับผม ใหญ่มากครับ เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณ1 2 3 เมตรน่าจะได้นะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ3 เมตรน่าจะได้นะครับใหญ่มากใหญ่มากครับผม เดี๋ยวฟังเสียงดูครับฟังเสียงดู โอ้ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จริง เส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่มากครับผม ลั่นฆ้องชัย โอ้ ก็หึมก็หึม ขออีกทีครับขออีกที ใหญ่มากครับเส้นผ่าศูนย์กลาง3 เมตรน่าจะได้ ก็จะประมาณนี้นะครับสถานที่ท่องเที่ยว อุโบสถศรีเวียงตาลนะครับผม เป็นอุโบสถ คล้ายๆเป็นอารยธรรมที่ว่าใช้ศิลาแลงนะครับ ช่วง เรียกว่าอะไรอะ เน้นเป็นศิลาแลงเป็นหินนะครับเป็นหิน นี่ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในครับผม ก็มีคาถาบูชาองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับผม นั่งอยู่ข้างในนะครับ สวยงามครับผม เป็นฝ้าไม้นะครับฝ้าไม้ โอ้สวยงามครับสวยงามสวยงามมาก สวยงามมากครับผม เป็นสถาปัตยกรรมที่ งดงามมากครับผม นั่นคือคลองใหญ่นะครับผมคลองใหญ่นักท่องเที่ยวก็ เริ่มทยอยเข้ามานะครับเริ่มทยอยเข้ามา นี่บริเวณทางเข้าไปอีกนะครับ ยังมีให้ดูเยอะนะครับยังมีให้ดูเยอะ นี่นะครับผม ข้างนอกก็กำลังก่อสร้างนะครับข้างนอกก็กำลังก่อสร้าง เป็นลักษณะขององค์พระพุทธรูปมีนาคปกนะครับ ประดิษฐานโอ้เต็มรอบเลยนะครับเต็มรอบ สีชมพูนะครับเห็นไหมครับสังเกตดู กำลังก่อสร้างนะครับ ดูเห็นข้างหลังข้างหน้า เป็นแผงยาวเลยครับ นะครับ เป็นพระพุทธรูปคล้ายๆกับ อารยธรรม ก่อนๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น องค์พระศิวลีนะครับ องค์พระศิวลี นะครับ โชคลาภมั่งมีสีสุขก็องค์พระศิวลีนี่แหละครับ ส่วนอันนี้เป็น ไม้ตะเคียนนะครับ เป็นไม้ตะเคียนมีชุดของ แม่ตะเคียนนะครับ เป็นไม้ตะเคียนก็ มีรอยปะแป้งนะครับ รอยปะแป้งตามภาษาของ ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะครับ ตามนั้นนะครับผม ก็บริเวณข้างในจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ พิพิธภัณฑ์ นะครับ เป็นภาพ ต่างๆนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์สมัยก่อนนะครับ โอ้โห เดี๋ยวไปดูภาพเก่าๆนะครับ ภาพเก่าๆ นี่นะครับ ประวัติความเป็นมา ที่มาที่ไปของวัดป่าดงหนองตาลนะครับ นี่คือพระพุทธรูป เก่าๆนะครับ สมัยโบราณ นะครับ เป็นส่วนมากเป็นศิลาแลงนะครับ เป็นของเก่าของโบราณ นะครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับผม พามาดูนะครับ พามาดูแหล่งอารยธรรม ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ของเก่าของโบราณนะครับ อันนี้น่าจะเป็นใบลานนะครับ น่าจะเป็นใบลาน นะครับ ใบลานสมัยยุคเก่าๆนะครับ ยุคโบราณเลยนะครับ นี่โอ้โห อันนี้เป็นหินนะครับ หินต่างๆ นี่ก็เป็น ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ของเก่าของโบราณนะครับผม อันนี้เป็นยุคของล้านช้างนะครับ ยุคล้านช้าง 350 ถึง 450 ปีครับผม ประมาณนี้นะครับ ยุคล้านช้าง ก็เปิดประสบการณ์นะครับของเก่าของโบราณ อันนี้เป็นยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น 150 ปีถึง 200 ปีนะครับ อันที่แล้วเป็นยุคล้านช้าง นะครับผมประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มโบราณวัตถุยุคก่อนประวัติศาสตร์อายุ 2,000 ปีขึ้นไปนะครับ 2,000 ปีขึ้นไปว้า สุดยอดสุดยอดจริง เครื่องปั้นดินเผานะครับนี่เป็นเครื่องปั้นดินเผา นะครับ ดูนี่นะครับ ตรีคทาจักสังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ ไปกันต่อครับข้างใน ก็ ไปเรื่อยๆครับผมมีถ้ำอุโมงค์นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ นี่คือถ้ำนาคาธิบดีศรีเวียงตาลพญาเกศแก้วเจ้าย่าละอองดาวนะครับผม ถ้ำนาคาธิบดีครับ นี่เป็น ลานกว้างๆกำลังก่อสร้างอยู่นะครับนี่คือบริเวณภายในวัดนะครับ กว้างขวางมากนะครับผม ก็ใครที่มาก็จุด เทียนชัยนะครับจุดเทียนชัย นะครับ ก็นี่คำสกการะ พ่อปู่เกศแก้วแม่ย่าละอองดาวนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธานะโมมีมานะโมปัญญานะมามิหังประสิทธิลาพัง นะครับ พ่อปู่เกศแก้ววิสุทธิเทวานาคาธิบดีศรีเวียงตาล แม่ย่าละอองดาววิสุทธิเทวานาคินีทิบดีศรีเวียงตาลอรหังวันทานะมีมาตาสัพเพลาภาพหูชนาอรหัง พุทธาพระวันตุเมนะครับนี่คือ คำสกการะของหลวงปู่เกศแก้ว แม่ย่าละอองดาวนะครับ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ถ้ำนาคาธิบดีด้วยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากนะครับผม พื้นบริเวณนี้จะเป็นศิลาแลงนะครับ เป็นหินศิลาแลงนะครับ สังเกตดีๆนะครับ จะเป็นหินนะครับ ตรงนี้จะเป็น แหล่งอารยธรรมโบราณเก่านะครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างใน ถ้ำนาคากันนะครับ นี่ภาพบรรยากาศสวยๆครับผม น่าเกรงขามน่าศรัทธามากๆนะครับ ไปกันครับผม เข้าที่ถ้ำนาคาธิบดีครับศรีเวียงตาล ไปดูข้างในกันครับผมไปดูข้างในกันครับ ไปกันครับ เข้าไปดูข้างในกันครับ
อุ้ยเย็นอ่ะตรงเนี้ย
โอ้ ก็กราบไหว้บูชานะครับผม นี่คือบริเวณภายในถ้ำนะครับ สวยงามครับผม ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ